สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันอังคารที่ สิบหก เมษายนนะครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับ เราดูภาพรวม XAU นะครับภาคค่ำนะ ก็เดินดู กลางวันนิดนึงนะ กลางวันนะครับ XAU มองว่า นะครับ มีโอกาสที่จะย่อๆลงมานะครับ นะครับ กรณีที่เขาย่อมาก็ลงมาโซน เจ็ดหกหกเก้า หกสี่ นะ ทิศทางก็จะเป็นย่อแบบนี้นะครับ ถ้าลงมาโซนนี้เราเราบายนะ คาดหวังว่าเดี๋ยวก็จะกลับมา เหนือไฮเดิมนะครับ แต่ถ้ามุมมองเราผิดมันขึ้นไปก่อนเนี่ยแสดงว่า เขาย่อน้อยนะครับ แต่ว่าเมื่อกลางวันมันเป็นแบบนี้ครับ มันย่อมานี่นะ นะครับ แล้วก็จริงๆเมื่อเช้าเนี่ย ผมบอกว่ามัน จะติดใช่ไหม ดูเมื่อเช้านะครับ แผนเมื่อเช้าเนี่ย อันนี้แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ XAU เช้านี้ติด สองสามเก้าสอง แล้วนะครับ คาดว่าจะย่อลงมาก่อนนะครับ เจ็ดหก อ่า เจ็ดสี่หกเก้าหกสี่ นะครับเราเราบอกว่าให้ sell ใกล้ๆ สองสามแปดห้า นะครับ stop loss เหนือ สองสามเก้าห้า นะครับ ที พี ย่อ หกเก้าหกสี่ นะครับ คนที่จะ buy เพิ่มรอดูกลับตัวก่อนนะครับ พอมัน มันลงมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีโซนรับอยู่นะครับ ก็ เมื่อกลางวันเนี่ยมันลงมาอยู่นะครับ ก็ ที่บอกว่า buy เพิ่ม นะครับ อันนี้ของคุณตุ้มนะครับ ของคุณตุ้ม sell มาอยู่ใช่ไหมอ่า ที พี เจ็ดสิบก็โอเคนะ คือคือถ้าเรามี ที พี ชัดเจนเนี่ยอย่างเงี้ยโอเค นะครับ อ่าถ้าเราสามารถถือมาถึง ที พี ได้เนาะอ่าถ้าเรา sell มาจากเท่าไหร่นะครับ เรา sell มาจาก แปดสิบห้านะลงมา ที พี เจ็ดสิบก็ประมาณ สิบห้า ดอลลาร์นะก็โอเคนะ นะครับ ทีนี้ใน ของคุณนกคุณนกถามว่าน้ำมัน buy แปดสี่ได้ไหม ก็ถ้าย่อมาพอ buy ได้ครับ ถัดมานะครับอ่า XAU นะ ถ้า ที่ buy ไว้นะ สะสม buy เนี่ยนะครับ สองสามหกห้า สองสามหกศูนย์ นะ กลับไปดูนะครับ อันนี้ buy สี่สองนะครับ XAU แนวที่พอสะสม buy ได้นะ สองสามหกห้า สองสามหกศูนย์ นะ stop loss ต่ำกว่า สองสามห้าศูนย์ ที พี สองพันสี่ร้อย นะครับ ถือดูชนข่าวนะครับ นะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพล่าสุดว่า มันอยู่ประมาณไหนนะ คือเรามีข่าวอยู่ทุ่มสามสิบแล้วก็สะท้อนไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวนิดหนึ่งนะครับ ข่าวที่ออกมาเมื่อกี้มันปรากฏว่า มันเป็นบวกกับทองเล็กน้อยครับ ก็น่าจะพอเด้งกลับได้บ้างนะครับ ถ้าเราเห็นว่ากลางวันเขาลงลงมาแบบนี้นะ ลงมาประมาณหกสิบสี่ไหมนะครับ แล้วก็ มีแรงซื้อกลับอยู่ พอเราบายกลับนี่นะครับ ก็มีโอกาสจะกลับมาได้บ้างนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะมี ข่าวตอนสองทุ่มสิบห้าซึ่งอีกประมาณ สามสิบนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าตัวเลขมันเป็น ออกมาสูงกว่าคาดมันจะเป็นบวกดอลลาร์ XAU จะโดนขายมาได้ แต่ถ้า ตัวเลขมันออกต่ำกว่าคาด XAU มันก็จะวิ่งขึ้นต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยถือดูแล้วกันนะ ที่ผมบอกว่าให้ถือดูนะครับ ให้ถือดู นะครับยี่สิบหนึ่งห้านะก็มีเพราะเพราะเพราะมีข่าวนี่แหละ นะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้ที่มันลงมาเมื่อ เมื่อตอนบ่ายๆมันลงมาเท่าไหร่นะครับ มันลงมาหกสองนะหกสามเนี่ย เดี๋ยวผมวัดให้ดูว่าตรงนี้มาไงนะ แล้วก็มีเริ่มมียก low ยก high กลับ อันนี้ดูแล้วแรงไม่ค่อยมีแต่ก็ยังพอพอที่จะเด้งกลับมาได้ ฉะนั้นก็ถ้าใคร ถือ buy มาจากหกศูนย์ หกห้าเนี่ยถือดูดูได้ครับ นะครับ คาดหวังว่าเดี๋ยวขึ้นไปต่อก็ไปทางแปดหนึ่ง แปดห้าอะไรประมาณนี้นะอ่าถ้างั้นเราไปดูกราฟจริงดีกว่า นะครับ กราฟจริงตอนนี้บน เอ็ม ที ไฟว์ นะ นะครับสำหรับอ่ามันขึ้นให้อยู่นะ นะครับสำหรับคนที่ ถือหน้าบายอยู่นะครับต่ำกว่า อ่าต่ำกว่าหัวนี้นะ เจ็ดห้าเนี่ยพอถือได้นะครับแต่ว่าถ้า play safe เลย คนที่ buy ต่ำกว่าหกแปดเนี่ยถือได้ นะครับก็ถ้าเราดูเมื่อกี้นะ ตัวเลขที่มันมีผลกับ ดอลลาร์เมื่อกี้เนี่ย ผมดูผ่านดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย นะครับตัวเลขมัน มันเป็นลบกับดอลลาร์ดอลลาร์มันก็จะย่อนะ นะครับถามว่าย่อได้ถึงไหน นะครับสั้นๆก็ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นเนี่ย นะครับถ้าย่อลึกหน่อยก็แถวแถว ตรงนี้นะครับ ร้อยห้า ร้อยห้าจุดแปดเจ็ดนะครับถ้าลึกกว่านั้นมี ร้อยห้าจุดเจ็ด นะ เดี๋ยวเราดูตอนสองทุ่มสามสิบดีกว่านะครับว่า ตัวเลขมันทางไหนนะครับถ้าตัวเลขมันเป็นบวกมันอาจจะเด้งกลับก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นลบมันจะลงต่อนะ นะครับ ผมไม่ confirm แนวโน้มกับ XAU นะถ้าเราเห็นว่าดอลลาร์มันลงประมาณนี้นะครับ XAU มันน่าจะวิ่งขึ้นอยู่ตอนนี้ ใช่ไหม นะครับทีนี้ ไหนๆก็อธิบายแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบาย ภาพเมื่อกลางวันนิดหนึ่งครับ กลางวันเนี่ย ถ้าจำได้นะ นะครับภาพของเมื่อคืนคือภาพนี้ ไอตอนที่มันขึ้นดึกๆใช่ไหมครับก็มองว่ามันจะเด้งขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกลางวันเมื่อเช้ามันไปติดอยู่เก้าสิบสองใช่ไหมครับแล้วมันถอยลงมา พอถอยลงมาเนี่ยมันเป็นอะไรครับ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย มันอาจจะย่อลงมา พอย่อลงมาเสร็จสะท้อนข่าวจบนะครับแล้วมันตัวเลขมันเป็นบวกกับทองมันก็จะวิ่งกลับไป นะครับพอกลับไปเนี่ยตรงนี้ถามว่ามัน จะไปได้เท่าไหร่ นะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมวัดแบบนี้ขึ้นมา นะครับ จากที่เขาว่าลงเขาลงมาเยอะๆใช่ไหมครับ เด้งน้อยลงเยอะ นะครับ หลุด low มา อธิบายผิดเอาใหม่ นะครับเขาลงมาลึกนะครับ เด้งน้อยแล้วก็ลงมาหลุด low นะครับ แต่ว่า สังเกตว่าถ้า pattern มันคือ A B C นะไอ้ขา C มันสั้นน่ะ พอขา C สั้นเนี่ยมันจะซื้อกลับแรง พอซื้อกลับแรงเนี่ยเป็น test อยู่ประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มองทางซ้ายเนี่ยมันเป็นโซนต้านด้วย มันก็เลยติดนะครับ แต่ผมให้น้ำหนักว่า มันไปติดอยู่ที่โซน level Fibo สำคัญ นะครับ มันก็เลยย่อลงมา แต่ทีนี้ไอ้ที่ย่อลงมาเนี่ยนะครับ เมื่อกลางวันที่มองว่ามันน่าจะย่อ แล้วผมก็คาดว่ามันน่าจะลงมาโซนพวกนี้ นะครับ โซนที่เรามองมาเมื่อเช้า นะ เดี๋ยวเปิดประกอบไปกันแล้วกันนะ ว่าจะได้มองภาพออกว่าทำไมพูดอย่างนั้นนะครับ อ่า ก็ พอมันขึ้นไปเสร็จใช่ไหมมีเด้งๆ แต่ว่าไม่ทำไมใหม่เนี่ย อันนี้ก็คือการย่อลงมา พอย่อลงมาเนี่ย แนวมันเป็นไปได้ก็ส่วนนี้ นะครับ หกเก้า หกสี่ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ลงมา หกสอง นะ ก็ถือว่าลงมาถึงเป้าแล้วกันนะครับ พอถึงเสร็จเนี่ย มันมีแรงซื้อกลับ พอแรงซื้อกลับเนี่ยเรามาตามดูว่า มันจะขึ้นได้เท่าไหร่นะครับ คือเมื่อตอนบ่ายๆเนี่ย pattern ชัดมากนะ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนิดนึงนะ นะครับ ไอ้ที่เขาไปทำ high ไว้เมื่อ เมื่อตอนเช้านะครับเขาทำ high ไว้แล้วก็ทิ้งขาแรกมาขา A นะ นะครับ พักบ่ายเหมือนจะเอาขึ้นแต่ไม่เอาขึ้นนะครับ มันก็ทิ้ง มันก็ซื้อซื้อไปนะครับ เป็นเด้ง B นะ ก็คือสามารถปรับขึ้นไปนะ แต่ว่าไม่สามารถ new high ได้ นะครับ high ก่อนหน้าอยู่ที่ สองสามเก้าสอง นะฮะ แล้วก็เมื่อตอนบ่ายทำไว้ที่ แปดเก้า นะ ขาดไปประมาณ สาม ดอลนะครับ สุดท้ายก็ขายลงมาเนี่ย ไอ้ตรงนี้ขายเป็นเทรนเลยนะครับ มันเป็น low สาม นะครับ หรือว่าเป็น low สี่ นะครับ ถ้ามันลงมาหนึ่ง สอง เนี่ย ถูกต้องเนี่ย สาม สี่ ห้า เนี่ยจบเลยนะ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ไม่ทำ low ต่ำกว่านี้แล้วนะครับ หกสอง เนี่ย ไอ้ชุดนี้อาจจะเป็นลักษณะของการยก high ยก low แบบนี้ก่อน นะครับ แต่ถ้ามันคือการเด้ง rebound มันจะขึ้นเป็น A B C เดี๋ยวจะกลับลงมานะครับ ถามว่าเราเราจะดูเกณฑ์ไหนนะครับ ให้แบบนี้ครับ อ่า เราจะใช้ตัว Fibo Retrace นะครับ วัดจาก high สองเนี่ย low low สามเนี่ยนะ ให้ให้มองโฟกัสที่ level Fibo หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับ ถ้ายืนไม่ได้จริงๆ มีโอกาสที่จะขายลงมาแล้วก็ลงมาต่ำกว่าหกสอง นะครับ แต่ถ้าตัวเลขตอน สองทุ่มสิบห้า มันเป็นบวกกับทองนะครับ มันก็จะไปต่อได้ ตอนนี้มันก้ำกึ่งอยู่ ผมก็เลยบอกให้ให้ให้ถือดูนะ แต่ว่าคนที่ถือดูได้ก็คือคนต้องต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะ นะครับ อันนี้ผมเขียนเป็นไอเดียก่อน อ่ะ ทีนี้เขียนแบบละเอียดนะ ถ้าเขียนแบบละเอียด นะครับ ถือว่าเป็นกรศึกษานะ นะครับ อันนี้เรากำหนดจาก high มาก่อนนะครับเป็นศูนย์นะ นะครับ อันนี้เป็น A หรือเปล่า นะครับ อันนี้เป็น B นะครับ ขา C ทิ้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ขึ้น ขึ้น C มันเป็นลงเป็นเทรนด์มันลงห้าขา นะครับ หลังจากนั้นก็มีเด้งกลับ ไอ้ตรงนี้แรงไม่ค่อยมีนะ ถ้า ถ้ามันคือการเด้งมันจะเป็น A B และก็ C นะครับ แล้วก็จะไม่ผ่านไฮนี้ อ่า ไม่ จะ มัน มันจะไม่ผ่านหัวนี้นะ นะครับ จะไม่ผ่านหัวนี้ ถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ย มันจะเด้ง มันจะกลายเป็นเด้ง นะครับ แล้วก็จะลงมาใหม่ นะครับ เกณฑ์ของการเด้งเนี่ย นะครับ มันจะยืนเหนือ แปดสิบ ไม่ได้นะครับ ถ้าเด้งนะ แปดสิบ นะ นะครับ แต่ถ้ายืน แปดสิบ ไม่ได้มันจะลงเท่าไหร่ นะครับ เราจะวัดเทียบจาก สอง สาม แล้วก็วางที่ แนวที่เด้งเนี่ยนะครับ ขาสุดท้าย ซึ่งถ้ามันทำไฮไว้ตรงไหน และมันไปไม่ไหวเนี่ย มันจะขายลงมา ถ้าขายลงมา มันจะลงมาที่ ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ ห้าสิบสาม นะครับ แต่กรณีที่ มัน ขึ้นต่อเนี่ย เขาจะขึ้นเป็น เป็นหนึ่งนะ นะครับ แล้วก็เป็นสอง ตำแหน่งที่เป็น B เนี่ยเป็นสองนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นยาวๆมันเป็นสามทางนี้ นะครับ แล้วก็ค่อยย่อสี่ขึ้นห้าเนี่ยแบบนี้ นะครับ ถ้ามันวงจรถูกต้องเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมาโซนนี้เลย ที พี นะ อันนี้ ที พี ที่ทางลง นะครับ มันมีโอกาสจะเป็นทั้งสองอันนะครับ มันขึ้นอยู่ว่า ตัวเลขณตอนสองทุ่มสิบห้ามันเป็นทางไหน นะครับ ถ้าเป็นทางลบกับทองมันจะโดนขายมานะครับ แต่ถ้าขายมาไม่หลุดโลก็จะมองเป็นย่อ แต่ถ้าขายถ้าขายหลุดโลนี่แสดงว่า เขาจะเอาลงมาที่ทางนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นเกณฑ์นะ นะครับ เอ็กซ์ เค ยู นะครับ Time Frame สิบห้า นาที นะครับ อันนี้เป็น แนวทางการสังเกตแล้วกันนะ ผมไม่อยากใส่เข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวกลัว กลัวสับสน นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมองออก ผมจะ อัปเดตทีว่ามันขึ้นทางไหนแน่ แต่ตอนนี้มันมันมาทางข้างบนนะ นะครับ ก็ ถ้าใครฟังคลิปอยู่ก็จะได้เป็นไอเดียว่าเวลา เราอยู่ในภาวะลังเลเนี่ย เราควรดูจังหวะไหน นะครับ แต่ถ้าใครบายมา เมื่อ นะครับ เมื่อตอนเย็นๆ อันนี้ถือได้นะครับ แล้วเราก็มาโฟกัสตอน ตัวเลขตอนสองทุ่มสามสิบออกนะนะครับไอเดีย XAU ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ